ใบเตย อาร์สยาม เคลียร์ปมข่าวลือปลูกต้นรักใหม่พร้อมแต่งฟิล์ม รัฐภูมิ ออกมาเปิดใจยอมรับครั้งแรกว่าหย่ากับสามีดีเจแมน พัฒนพลแล้ว งานนี้ผู้สื่อข่าวเลยถามนักร้องสาวใบเตยสุธีวรรณ ทวีสิน หรือใบเตยอาร์สยามต่อเนื่องถึงข่าวลือที่โยงไปถึงฟิล์ม รัฐภูมิ โตคงทรัพย์ หลังมีอักษรย่อระบุว่าเป็นรักใหม่และกำลังจะแต่งงานกัน โดยใบเตยเผยว่า คืออันนี้หนูก็ไม่รู้เลย แต่ไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่น เชื่อว่าทุกคนได้ทำหน้าที่ตอบคำถามของตัวเองไปแล้ว ซึ่งก็ตามนั้นเลย ไม่ได้มีอะไร ในข่าวไม่ได้มีเรื่องจริง ถามว่าตกใจไหมงงค่ะ แต่เอาจริงๆ พอย้อนกลับไปด้วยความหนูกับพี่ฟิล์มอยู่ค่ายเดียวกัน มันก็จะมีข่าวนี้กับพี่เขามาเป็นสิบปีแล้ว ร่วมงานอะไรด้วยกันก็จะมีตลอด แต่อันนี้ก็งงอย่างที่บอกว่ามันมีที่มาที่ไป อย่างที่พี่ฟิล์มเล่าให้ทุกคนฟัง หลังเกิดเหตุการณ์พี่ฟิล์มก็โทรมาหา บอกว่าลงคลิปชี้แจงไปแล้ว เราก็บอกว่าเห็นแล้ว ไม่ได้มีอะไร โอเคเข้าใจ สำหรับใบเตยรู้สึกว่าค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา แล้วข่าวก็ไม่ใช่เรื่องจริงด้วย ความสุขณวันนี้คืออะไร ความสุขตอนนี้คือ ลูกกับการได้ร้องเพลง ก่อนหน้านี้คิดเยอะและกังวล ไม่คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาด้วยซ้ำ สังคมคงไม่ต้อนรับแล้ว คงไม่มีใครอยากฟังเพลงเราแล้ว จำได้ว่าวันแรกที่กลับมาขึ้นเวทีร้องเพลง ยังตื่นเวที จำเนื้อไม่ค่อยได้ ยังแข็งๆ ไม่กล้าสบตาใคร แต่ที่ตัดสินใจรับงานเพราะอยากรู้ว่าการร้องเพลงจะช่วยเยียวยาโรคซึมเศร้าของเราได้หรือเปล่า เพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบ และได้ระบายออกมาด้วยเสียงเพลง ซึ่งมันก็ดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณที่ยังคิดถึงทุกเพลงของใบเตยอาร์สยาม ขอบคุณค่ายอาร์สยาม เฮียฮ้อ และ อาร์ เอส Music ที่อยู่ข้างๆผู้หญิงสั้นเสมอหูมาตลอด ณ วันนี้ก็อยากขอโอกาสและได้มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ